Coffee Way ค่ะ คาเฟ่เครื่องบินนะคะ อันนี้คู่คุณนายกับ โอเค
อร่อยไหมคะ อ๋อเหรอ โอ้ดื่มอะไรคะ สดชื่นไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
มาเร็ว เมียว
มาก่อน
พี่เหรอ พี่ทำไมไม่ถ่ายวิดีโอ พัทยา Holi Festival ค่ะ 2024 นะคะ โอ้โห เรามาถูกวันจริงๆ นี่มากับคนมีบุญไง ตอนแรกว่าจะไม่มาวันนี้ พอเลือกวันนี้ไงได้มาเทศกาลเห็นไหมคะ มากับคนมี เวลาพลบค่ำนะคะ น้องแยม ชีวิตที่แยมใฝ่หา มาสอบเป็นพนักงานราชการไกลถึงเมืองพัทยา อยากดูอยากรู้อยากเห็นนะ เออ
อยากได้ฝรั่ง
พูดได้ไหม พูดได้ไหม เราจะไปขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวสังเกตป้ายเรือด้วยกันนะคะ จะไปขึ้นเรือที่แหลมบาลีไฮเนาะ ผอ.ทริปหน้าพาไปเกาะล้านนะคะ <laughs> ถนนด้านหน้านะคะ เราจะเดินมา
ไปกับกรุ๊ปทัวร์
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ
ความสวยนะ
พี่ขวัญมามา พี่ขวัญเข้าไป
ไม่หรอก ใครวะทั้งกอดทั้งหอมเนี่ย
เหลือใครไม่เป็นไรมันมีเรือไปตลอด พี่มาสวยจัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเคมา มายืนตรงนี้ดิเย็นเลยมาเร็ว
แตงโมแตงโม ได้ค่ะ
น่าจะมีพลังอ่ะ นี่อันนี้อะไร ไก่ผัดน้ำมันหอย อ๋อนี่เป็นมันฝรั่งนะคะ นี่เป็นไส้กรอกแฮมข้าวต้มหมูค่ะ แล้วก็มีสลัดต้องลองสลัดดีกว่า หมึกอะไรก็พอได้กินนะคะ เพราะว่า บ้านของแม่โอ๋อะ ให้หนูทำยังไง
บางขุนเทียน โอ้โหตะปิตะมิตะปิตะมิ คันไหนดีคะ
เลือกเลยค่ะ เลือกจักรยาน เลือกจักรยาน
สะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานนะคะ นี่ค่ะ พลพรรคสมาชิกของเราค่ะ ว่าไงลูก
แม่กินได้ไหม ไปเถอะแม่ร้อนแล้ว พอพอไปเลย
ไปลุย
เหนื่อยแล้วแม่
กำลังมา
มากับช่างกล้อง แซงแซงแซง
แซงก่อนนะ
เอ้ยอุโมงค์ต้นไม้ค่ะ นี่นะคะอุโมงค์ต้นไม้ ต้นไม้มาชนกัน ก็จะเหมือนอุโมงค์ ไปตามทางไปเรื่อยๆเลย
นี่เจอก้านแล้ว
ก้าน
แซงแล้วเรารถแรง
แซงไปก่อนเลยครับ
โอ้ยสวยจังเลยพี่
สวยจริง เป็นยังไงบ้างคะ ปั่นจักรยาน สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกเลิศๆค่ะ
ครูก้านสนุกไหมคะ
ได้ออกมา
ไปเลย ไปไป
อีก3 กิโลนะพี่อีฟ
พี่
มาแล้วพี่ขวัญหันหน้ามา
วิว มาเลย มาเลย ครูการ
ดูฟอน ทำไมฟอนเป็นไงอ๋อของฟอนมันมีเกียร์ เป็นรถแบบมีเกียร์
เอ๊ะ เฮ้
กดขาแม่มันกลับบ้านนะแต่ตอนเช้าจะรู้เรื่อง
ไม่ต้องไปหักโหม ไม่ได้ก็ไม่ต้อง จูงเอา พี่ก็เอ๊ะครอบครัวใครนะเนี่ย น้อง
คนที่อยู่ในนี้เขาก็ต้องมีรถมอเตอร์ไซค์
ใช่
เอ้า
สวยมาก ไม่มาแล้วจะเสียใจมากเลยอ่ะ ชุมชนเสาธง ยินดีต้อนรับป่าชายเลนบางขุนเทียนกรุงเทพ
ต้องฝั่งนี้ค่ะ ตรงไหนอ่ะพี่ไปถ่ายให้ โอ้สะพานเอียงมาก 200 บาทเนี่ย ตรงนี้ อันนี้คืออุโมงค์ยังไม่ใช่อุโมงค์ใช่ปะ